สำหรับคำถามนี้นะ Wave 125ลูก 57 ชัก 5 2 วาล์ว ลูกเดิม 52.4 มิลชักเดิม 57.9 มิลปริมาตรกระบอกสูบเรือ 124.8 ซีซีอัตราส่วนการอัดเดิม 9.3 ต่อ 1 ครับ ตัวเบ้าฝาสูบเดิมคำนวณย้อนกลับได้ 124.8 หารด้วย 9.3 ลบ 1 เท่ากับ 15 ซีซี ใส่ลูกใหม่ขนาด 57 มิลชักใหม่เพิ่มอีก 10 มิลได้ 67.9 มิลเอามาคำนวณหาปริมาตรกระบอกสูบใหม่ได้ 3.14 คูณ 57 คูณ 57 คูณ 67.9 หารด้วย 4,000 ได้ 173.2 ซีซีเอามาคำนวณหาอัตราส่วนการอัดใหม่โดยเทียบกับเบ้าฝาสูบเดิม ได้ 173.2 บวก 15 หารด้วย 15 ได้ 12.5 ต่อ 1 ถ้าใช้อัตราส่วนการอัดนี้แนะนำเป็นน้ำมัน E20 นะครับ ถ้าเป็นเบ้าฝาสูบที่แนะนำถ้าเป็นน้ำมัน 91 เลือกอัตราส่วนการอัดเป็น 9 ต่อ 1 คนทำเบ้าฝาสูบรวมอยู่ที่ 21.6 ซีซี ถ้าเป็นน้ำมัน 95 เลือกอัตราส่วน 11 ต่อ 1 คนทำเบ้าฝาสูบรวมอยู่ที่ 17.3 ซีซี ถ้าเป็น E20 เลือกอัตราส่วน 12 ต่อ 1 คนทำเบ้าฝาสูบรวมอยู่ที่ 15.7 ซีซี ถ้าเป็น E85 เลือกอัตราส่วนการอัด 13 ต่อ 1 คนทำเบ้าฝาสูบรวมอยู่ที่ 14.4 ซีซีนะครับสำหรับเบอร์หัวฉีดที่แนะนำถ้าเป็น 91 เลือก 156 ซีซี ถ้าเป็น 95 เลือกที่ 173 ซีซี ถ้าเป็น E20 เลือกที่ประมาณ 208 ซีซี ถ้าเป็น E85 เลือกที่ 225 ซีซีนะครับ เอาค่าเบอร์หัวฉีดที่ได้ไปเทียบเบอร์ที่ใกล้เคียงนะครับ แล้วแนะนำให้ remap ช่วยนะครับ ทั้งหมดเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Wave 125 ลูก 57 ชัก 5 2 วาล์วนะครับ